คันเขาจ้างเขาไปแล้วเขาไปเราต้องไปทำงานทำงานให้เขา หรือว่าจ้างไปดำนาสิหรือว่าจ้างไปเหตุการณ์เหตุงานนี้ยังก็ตามสิล่ะ เขาต้องทำงานเต็มที่เขาจะได้ค่าจ้างรางวัลคุ้มค่าผู้จ้างพอใจจ้างเพราะว่าผลงานมันออกมา เขารับอาสามาเกิดในโลกมนุษย์นี่คือกัน นะเมื่อเขารับอาสามาเกิดในโลกมนุษย์เนี่ยเขาต้องมีจรรยาบรรณ คือต้องสร้างประโยชน์ต้องบำเพ็ญประโยชน์โดยการให้ทานโดยการสงเคราะห์อยากเฮ็ดก็ต้องเฮ็ดบ่อยากเฮ็ดก็ต้องเฮ็ด เพราะว่ามันเป็น มนุษย์สมบัติ หรือเป็นมนุษยธรรมเป็นธรรมของมนุษย์ ถ้าเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วต้องสร้างประโยชน์ และก็อย่าไปสร้างในสิ่งที่เป็นโทษ นะเป็นข้อห้ามอย่าไปฆ่าสัตว์อย่าไปลักทรัพย์อย่าไปประพฤติผิดในกามอย่าไปโกหกหลอกลวง อย่าไปอย่าไปกินของมึนเมา สิ่งเหล่านี้มันเป็นเรียกว่าเป็นศีลธรรมของมนุษย์เป็นมนุษยธรรม ถ้าผู้ใดไปฝ่าฝืนไปเหตุในสิ่งที่เป็นห้ามแล้วก็ถือว่า บ่ทำหน้าที่ ความเป็นมนุษย์อย่างสมบูรณ์ นะหรือว่าผิดจรรยาบรรณ นะผิดวินัยก็เป็นราชการเขาว่าทำผิดวินัยของราชการนะก็ถูกสอบสวนถูกลงโทษถูกไล่ออกแหละมนุษย์เราคือกันถ้าบ่สามารถรักษาศีลได้นี่ เวลาตายไปกลับมาเกิดอีกบ่ได้เด้ นะคันเฮามีความตระหนักในหน้าที่ของเฮาคือการรักษาศีลห้าเนี่ยแม้นเฮาอยากเฮ็ดเฮาก็ต้องเฮ็ดแม้นเฮาบ่อยากเฮ็ดก็ต้องเฮ็ด เพราะหยังเพราะว่ามันเป็นข้อบังคับของภพภูมิของมนุษย์คือการกฎหมายบ้านเมืองจังล่ะ แม้นเฮาสิอยากเฮ็ดเฮาก็ต้องเฮ็ดบ่อยากเฮ็ดก็ต้องเฮ็ด คันเฮ็ดผิดเนี่ยมันมีโทษขึ้นโรงขึ้นศาลติดคุกติดตารางโทษมันตามมา ศีลธรรมนั่นคือการการฆ่าสัตว์การลักทรัพย์การประพฤติผิดในกามการโกหกหลอกลวงการกินของมึนเมา สิ่งเหล่านี้มันเป็นโทษเป็นภัยในตัวมันเองเมื่อใดเราไปฝ่าฝืนก็ถือว่าเรา ทำกายทุจริตวจีทุจริต เมื่อเรารักษาบ่ได้ก็ถือว่าเราความสามารถของมันต่ำ นะเราพยายามอดทนอดกลั้น อดจนมันเป็นธรรมดานะคันเราเฮ็ดไปเรื่อยๆมันติดแล้วบาดเป็นธรรมดาได้บาด ถ้าเป็นธรรมดาก็คือว่าเราบ่ได้ฝืนนะบาดซ้ำเรารักษากฎหมายบ้านเมืองสิล่ะก็เพิ่นว่าผิดว่าซั่นครับ ความคิดว่าจะไปฝ่าฝืนนี่ก็บ่มี บ่ต้องไปสงสัยว่าเป็นทั้งคือห้ามนะมันมีโทษเนาะเพิ่นจังห้าม แล้วคนนี่โอ้ยฝ่าฝืนคล้ายๆว่ามันบ่ยอมรับมันอยากทดลองมันอยาก คล้ายๆกับว่ามันอยากทดลองในสิ่งที่เพิ่นห้ามไปยังคือห้ามแต่อาตมาก็เห็นลูกศิษย์ลูกหาอยู่ มื้อหนึ่งพระสมัยเก่าๆมาบวชนำมากราบอาตมามาบอก สู่อาตมาฟังอาจารย์ ผมทดลองอันหนึ่งว่าซั่นทดลองหยังทดลองกินขี้เจ้าของว่าซั่น อ้าวเป็นยังไงที่ไปกินขี้ว่าซั่นอ้าว คนเขาว่ามันมันบ่แซ่บมันบ่ดีมันเป็นหยังคือห้ามแต่ว่าซั่นผมก็เลยทดลองเบิ่งคำว่าลองบ่บ่จักว่าซั่น ผมได้ลองมาแล้วโอ้เป็นตะกินอีหลีว่าซั่นโอ้ยคันท่านซัวปานนั้นก็ จักสิว่าจังไดเนี่ยคันเขาห้ามมันก็เชื่อเราเป็นหยังจะไปลอง ไปลองกินขี้มันมันก็ กฎหมายบ้านเมืองมันก็ไปฝ่าฝืนเบิดแต่ว่าซั่นไปติดคุกติดตารางเดี๋ยวโอ้ มันซัวปานนั้นก็สิว่าจังได๋ล่ะจังได๋ยอม ยังว่าซึกไปแล้วไปเข้าคุกจนตำรวจเขาก็จะมาอยากจับ มันไปลองในสิ่งที่เขาห้ามนะมันทำกับนรกจริงๆล่ะมันบ่แม่นแนวว่าจะไปลองเลย ไปลองจนในเงินเป็นกรรมเป็นกรรมอยู่จะพ้นออกมาโอ้ พุทธเจ้าพุทธโปรดเพิ่นก็ชี้แนะแล้วมันเป็นโทษเฮาก็มีความว่าย้านมีความกลัวแต่ตัวอันนี้ก็ ไปหาลองมือซั่นแล้วกัน เป็นเวรบ่แล้วแล้วนะจังว่าอย่าไปฝ่าฝืนอย่าสิไปคิดว่ามันสิดีนะอันพุทธเจ้าเลยห้ามเนี่ยมันบ่ดีดอกนะ สิไปหาลอง ถ้ามาก็วัดซ้ำสิสอนอยู่อยู่ในปานนี้ก็ดี คนเฮาแต่มันเห็นมันเป็นโทษเชื่อ คำสอนของนักปราชญ์เชื่อพระพุทธเจ้าแล้วก็บ่อยากฝ่าฝืนจังล่ะ นะ คือหมอของเด็กล่องมือจะบอกแต่มาว่ากันมันกันคนเข้าใจอยู่ดีมันบ่เป็นตะล่องอีหยังเลยกันไปล่องมันก็เชื่อว่าเขาก็โอ้ย คิดบ่ได้มันก็ เลวมันคิดดีสติปัญญาก็น้อยโพดนะ จังว่าโอ้นี่ก็คนพาลก็เป็นจังซี่ล่ะนะมีความศรัทธาในสิ่งที่มันบ่ดีบ่งาม จะว่าเฮาพยายามอย่าไปฝ่าฝืนอย่าสิไปทดลองในสิ่งที่มันเป็นโทษเป็นภัยเพราะว่ามีต้นทุนที่ต้องจ่ายสูงบ่คุ้มดอกเฮ็ดไปแล้วก็ดีเขาบ่ว่าเขาเก่งดอก นัก